กนกรัฐวงศกุล ธีระธัญไพบูลย์ วีนารัตน์เลาหะภัคกุล และกฤษณะละไหล
สนับสนุนโดย สีนิปปอนทริปเปิลชิลสีทาบ้านคุณภาพสูง มาพร้อมด้วย สี่ คุณสมบัติของสีรักโลก ทนทานนานนับ สิบ ปี บริษัท พี ที ที แท้งเทอร์มินอล จำกัด เสือมอต้า ปูนก่อ ปูนฉาบสำเร็จรูป สำหรับอิฐมอญ อิฐมวลเบา ใช้เสือมอต้า ท่อตราช้าง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบท่อ มิสเตอร์เพนกรุ๊ป จำหน่ายสีเคมีก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์รักษาเนื้อไม้ซาโดลีน บอนเด็ก ชไนเดอร์การ์ด ซื้อชไนเดอร์ มีสไตล์ได้เงินคืน เดอะทรีซอสซิ่ง ครบและถูกทุกสินค้าก่อสร้างตกแต่งและบ้านสำเร็จรูปโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะคะช่วงนี้ค่ะอาจารย์กับ
ครับ อืม ครับ สำคัญมาก
กูรูรอบบ้านค่ะสำคัญที่สุดเลยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาต่างๆค่ะเกี่ยวกับเรื่องบ้านไม่ว่าจะเป็นผนังรอยรั่วรอยร้าวนะคะท่อน้ำทิ้งหรืออะไรก็ตามแต่ที่อยู่ภายในบ้านบอกเลยว่าอาจารย์ไก่ของเราเนี่ยตอบได้ทุกคำถามจริงๆเอาล่ะสำหรับช่วงนี้กูรูรอบบ้านนะคะเดี๋ยวมาดูว่าปัญหานี้เนี่ยเกี่ยวกับส่วนไหนของบ้านกันค่ะจากคุณพงษ์นะคะถามมาจาก
ครับ ครับ อืม ครับ จริงๆครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ID Line ของอาจารย์นี่แหละบอกว่า
อืม
เอ่อพื้นเดิมที่บ้านเขาเนี่ยเป็นพื้นไม้
ครับ ครับ
แล้วก็เคยใช้กาวผสมขี้เลื่อยเนี่ยนะอุดร่องอุดร่องไม้ไว้นะคะแต่พอนานๆปุ๊บไอ้ตรงที่อุดไว้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เหมือนมันหลุดออกเวลากวาดบ้านทีเนี่ยคนอยู่ข้างล่างก็ตกใส่หัวแก้ยังไงอาจารย์คะ
อืม อ่า ครับ คือคำถามเนี่ยเป็นของคุณพงษ์เนี่ยถามมาทาง Line
ค่ะ
แล้วก็ถามมาไม่นานนี้เองนะครับ
อืม
ผมประชาสัมพันธ์ให้คุณพงษ์นิดก็แล้วกัน
ค่ะ
จริงคุณพงษ์เป็นช่างถ่ายรูปแต่งงาน
อ๋อเป็นตากล้องเวดดิ้งอืม
อ่าเป็นตากล้องเขาตาเป็นตากล้องคู่เลยทั้งคุณพงษ์แล้วก็แฟนของคุณพงษ์
ค่ะ โอ้ยเก่งจัง
แล้วกำลังใช้ที่บ้านเนี่ยจะเป็นห้องเป็นสตู
สสตูดิโออย่างเงี้ยเหรออืม
เอ่ออยู่แถวเอ่อสมุทรปราการเลยสักอย่างนึงนะครับแล้วก็เข้าใจว่าบ้านเป็นสวนเป็นบ้านไม้
ค่ะ อืม
ทีนี้ปัญหาคือพอบ้านไม้ปุ๊บเนี่ยมันมีร่องว่างอยู่ร่องกว้างอยู่
ใช่
เวลาเขาทำความสะอาดพวกนี้ ฝุ่นมันจะตกลงไปข้างล่าง
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราปูไม้เนี่ยเราต้องการความเป็นธรรมชาติพวกนี้มันบิดตัวแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสองอย่างในการแก้ปัญหาคือถ้าเกิดว่าไม้ยังคงบิดตัวได้เนี่ยการที่เราจะซ่อมรอยต่อไม้พวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้พวกอะคริลิกหรือโพลียูรีเทน
อืม อืม ค่ะ
ในการจอยรอยต่อของไม้ได้
ก็คือหยอดลงไปได้เลย
อ่าทีนี้ถ้ามันเป็นร่องปุ๊บถ้าหยอดลงไปเนี่ยมันก็จะตกลงไปข้างล่าง
ลงข้างล่าง อืม
อ่าทีนี้ถ้าเกิดเป็นบ้านสองชั้นแล้วเราอยู่ชั้นล่างได้เนี่ยเราสามารถใช้เทปกาวย่นอ่ะ ไปติด
อ๋อติดไว้ก่อน
อ่าอันนี้ผมอธิบายให้เป็นขั้นตอนกันแล้วกันเผื่อไปใช้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ท่านใช้เทปกาวย่นเนี่ยนะครับไปปิดด้านใต้
อือฮึ
ปิดด้านใต้เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่เราไปหยอดตัววัสดุรอยต่อเนี่ยมันจะได้ไม่ตกลงไปข้างล่าง
ใช่
อ่าพอเราปิดเสร็จปั๊บ เราก็ไปหยอดข้างบนแต่พอหยอดข้างบนเนี่ยเนื่องจากฝีมือเราอาจจะไม่ไม่เก่งเพราะเราจะทำเองได้เนี่ยครับเราก็ใช้เทปกาวย่นเนี่ยปิดประกบซ้ายขวาแต่ผมย้ำว่าให้ใช้เทปกาวย่นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะการใช้เทปกาวย่นเวลาลอกเนี่ยมันจะไม่ไม่เอ่อไม่ลอกพื้นแล้วกาวมันไม่เหนียวพอเราลอกเทปกาวย่นออกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แนวสวย
มันไม่ ไม่ลอกพื้นนะ ค่ะ อืม เทปกาวย่นก็คือที่เป็นสีขาวๆบางๆ
เป็นสีขาวๆ
ใช่ไหมคะอืม
ใช่พอเราหยอดร่องลงไปปั๊บนะครับเราก็ปาดทีนี้การปาดตัววัสดุประเภทโพลียูรีเทนหรืออะคริลิกเนี่ย ใช้นิ้วปาดก็ได้
อืม
แต่ มันจะติดนิ้ว
อ้าว
อ่า
งั้นก็ต้องใช้อย่างอื่นดีกว่าค่ะอาจารย์
วิธีที่ปาดแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้คือดัชนีจริงๆนะ
ค่ะ
นิ้วชี้ปาดฟึบฟึบ
ใช่เพราะว่าเราจะถนัดแบบอะไรใกล้ตัวดีกว่า
อืม ใช่ แต่มีวิธีป้องกันไม่ให้มันติดนิ้ว
ค่ะ
อ่าเราใช้น้ำยาล้างจานอะซันไลและพวกนี้นะผสมน้ำ
อ๋อ ธรรมดาเลย
แล้วก่อนที่เราจะไปปาดเนี่ยนะเราก็เอานิ้วจุ่มก่อน
อืม อ๋อ จุ่มน้ำยาล้างจานก่อน
แล้วก็ปาดปั๊บมันก็ไม่ติดนิ้วใช่
ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็ปาด อ๋อ
ไม่ติดนิ้ว
โอเคง่ายนิดเดียวเอง
อ่านี่อันนี้คือเราปาดซึ่งการปาดด้วยนิ้วเนี่ยเราเราตกแต่งตามตามความรู้สึกได้ไงแต่จริงๆเนี่ยเขามียางปาดยาแนว
ค่ะ ใช่ตามใจเราเลย เพราะว่า อือฮึ
แต่ไม่มีใครหาซื้อมาแน่นอน
เหรอคะ
บางคนง่ายกว่านั้นอีกใช้บัตรเติมเงินไงเติมเงินหมดแล้ว
อืมอืม
แล้วก็เอาอันเนี้ยมาปาดอ่า
อืม ง่ายนิดเดียวเองนะคะ
อันนั้นคือการที่เราใช้วัสดุซึ่งใช้ได้สองอย่างคืออ่าที่เป็นอะคริลิก
ค่ะ อะคริลิก
นะครับที่เป็นหลอดนะครับกับในส่วนของโพลียูรีเทน
ค่ะ
ในการอุดตรงตรงรอยต่อตรงส่วนนี้ใช่แล้วด้านใต้ก็รอให้แห้งนิดนึงก่อนอย่าเพิ่งไปแกะออก
รอยอ่า ค่ะ อือฮึ นานแค่ไหนคะอาจารย์
เอ่อจริงๆถ้าเกิดอยู่ภายในเนี่ยสักประมาณสามชั่วโมงอ่ามันก็จะเริ่มเซ็ตตัว
อืมถือว่าไม่นานมาก
อ่าแล้วพอหลังจากนั้นถ้าเกิดไม้มันบิดตัวเนี่ยเนื่องจากอะคริลิกกับโพลียูรีเทนเนี่ยข้อดีคือมันยืดหยุ่นได้
ค่ะ อืม
แต่อย่าทาสีทับนะ
ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วมันสามารถทาสีทับได้แหละแต่เนื่องจากว่าวัสดุมันยืดหยุ่นสีมันไม่ยืดหยุ่นตาม
อ่า ใช่
อ่าสีมันจะแตกตามลักษณะของการยืดหยุ่น
ค่ะ
นั่นคือการซ่อมรอยแตกร้าวหรือว่าซ่อมรอยต่อของของไม้ไปนะครับประมาณนั้น
ค่ะ อย่างนี้ง่ายกว่า แล้วก็เป็นวิเป็นวิธีที่ดีที่สุดกว่านะคะคุณผู้ชม
ครับ อืม ครับ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนอาจารย์ไก่และฝันแล้วคุณผู้ชม
อืม ครับ
อย่าลืมนะคะ ฝากกันไว้ทิ้งท้ายกับช่องทางการติดต่อกับอาจารย์และรายการของเราค่ะกับรายการช่างรู้คู่บ้าน
ครับ ครับ
ID Line ของอาจารย์นะคะศูนย์แปดเก้า
ครับ
แปดแปดแปดเก้าหกหกสี่
ครับ
ค่ะรวมถึง
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู จี โอ โอ จี เอ ไอ ดอท เน็ตและ
ครับ
Facebook Fanpage นะคะ เข้าไปกดไลค์กันหน่อยนะเฟซบุ๊ก
อืม
ดอท คอม สแลช กูไก่ อาร์ ยู หรือจีโอ
ครับ
โอ จี เอ ไอ อาร์ ยูค่ะอืม
ครับ
เอาล่ะ
หมดเวลาไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยได้รับความรู้จากอาจารย์ก่อนที่จะไปทานข้าวรับรองว่าได้ความรู้แบบเต็มร้อยแน่นอนค่ะ
อืม ครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการช่างรู้คู่บ้านทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะตีห้าครึ่งทาง Nation ที
ครับ
วี วันนี้อาจารย์ไก่นะคะและฝันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่
พ่อกับแม่